วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือวันนี้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ตรงกับวันพฤหัสบดี เป็นวันแรกที่มีการเปิดทดลองน้ำตกที่พระวิหารพันปี เจดีย์บรมสารีริกธาตุ ในพุทธสถานสันติอโศก กรุงเทพมหานคร การสร้างน้ำตกจากการดำริของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ก็เพื่อเป็นการสร้างธรรมชาติ สร้างสิ่งแวดล้อม ให้ดีดูร่มรื่น เป็นสวนป่าธรรมชาติใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ จะให้ทุกแห่งของชาวอโศก ปลูกต้นไม้ เป็นที่ที่มีบรรยากาศร่มรื่น อากาศบริสุทธิ์ หลายแห่งก็มีการสร้างทั้งภูเขา น้ำตก และลำธาร เป็นสวนป่าธรรมชาติ เป็นที่พักอาศัยทั้งคนและสัตว์ ตามธรรมชาติที่ไร้สารพิษ